มันจะเป็นลาภเป็นรากแก้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องโชคลาภเงินทองอะไหลมาเทมาอย่างเงี้ยครับ
คุณณสวงหรือ นนท์เนี่ยเป็นลูกชายผมเขาคิดจะทำวัตถุวัตถุมงคลนะทำกำไรอะไรผมถามว่าเอาแบบมาจากที่ไหนเขาบอกไม้ไม้เท้าของคุณปู่เขา
ไอเดียแรกของเราอ่ะก็เหมือนกับว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันแบบ มันมูแต่มันต้องไม่ใช่เป็นพระเครื่องอะไรที่มันใส่ได้ทุกคน ก็มานึกถึงไม้เท้าคุณปู่
คือพ่อผมนี่ไปไหนท่านจะถือไม้เท้าแต่ถามว่าได้ค้ำได้อะไรไหมไม่ได้ค้ำถือเป็นไม้ถือ
ก็มานึกถึงไม้เท้าคุณปู่ย่อส่วนครับแล้วก็ลองดัดโค้งเงี้ยครับถ้าไม้เท้าธรรมดาก็ค้ำก็พยุงแล้วพอมามันเป็นกำไล ใช่ไหมมันก็เนาะมีแต่กำไลกำเงินกำทองแล้วไม้เท้าอ่ะผมว่าความหมายมันดีมันไว้ค้ำไว้พยุงอยู่แล้วเพราะว่าไม้เท้าคุณปู่อ่ะ ไม้เท้าท่านขุนพันธ์ไม้เท้าไม้ถือเนี่ยคุณปู่จะลงเขาเรียกเหมือนกับอะไรบรรจุ บรรจุผงที่หัวบรรจุผงที่ท้าย นะครับบรรจุแล้วก็จะเป็นที่มาของคำที่ว่าต้นชี้ตายปลายชี้เป็น
ถ้าไม่ว่าคาถานะคือพูดง่ายๆว่าไม่แช่งใครเนี่ยไม่เป็นอะไร ผมก็เลย บอกว่าเออทำก็ทำออกแบบให้ดีนะผมเป็นจะเป็นเจ้าพิธีให้ จะทำวัตถุมงคลนี้จะต้องบวงสรวงเราก็ไปบวงสรวงขออนุญาตทำวัตถุมงคลนี้ที่ศาลหลักเมือง พิธีที่สองก็ที่สำนักสงฆ์ ห้วยเตงของพระอาจารย์หลังแล้วพิธีที่สามนี้ที่วัดทางขึ้นอำเภอท่าศาลา
มวลสารต่างๆของพวกนี้ศักดิ์สิทธิ์
สิ่งพวกนี้เป็นทุนสิทธิ์จำนวนของพระตั้งแต่สมัยพ่อผมทำมานะ ผมก็เก็บไว้เอาไปผสมด้วย เหล็กน้ำพีนะเหล็กเขาอึมครึมเหล็กเกาะล้านมดปลวกคือจะเป็นทุนสิทธิ์เลยอันนี้เป็นเหล็กตาแรกรวมทั้งชนวนมวลสารที่สมัยพ่อผมทำพระนั่นแหละ เราผสม นะครับแล้วจะออกมาเป็นเม็ดแบบนี้ ไม่ว่าแหวนหรือว่ากำไลหรือว่าตะกรุดนะจะต้องมีชนวนมวลสารนี้ผสมอยู่ด้วย
ทุกองค์ทุกชิ้น มันต้องมาตอกโค้ดตอกมือแล้วเราก็จะได้จับทุกองค์ทุกชิ้นเลยนะครับพ่อตอกเองเลย แล้วก็มีเทคนิคนึงด้วยนะครับการใส่เนาะ เวลาเราใส่ให้หัวไม้เท้าหันออกนอกเสมอ มวลสารดีพิธีดีนะครับใช้แล้วดีแน่นอน